สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มในช่องมัมมี่บุ๋มบิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็มานำเสนอข่าวเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศในวันที่16มีนาคม63นะคะเตือน22จังหวัดทั่วไทยระวังพาย,ยุฤด,ดูร้อนนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะแม่บุ๋มก็อยากขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องในการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ พยากรณ์อากาศวันนี้1 6มีนาคม63ภาคเหนืออากาศร้อนจัดเตือน22จังหวัดทั่วไทยระวังพายุฤด,ดูร้อนกรมอุตุนิยมวิทยา,ากรมอุตุนิยมวิทยาได้รายงานสภาพอากาศโดยทั่วไปประจำวันที่16มีนาคม2 5 6 3พบว่าตอนบนของประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยมีฝนฟ้าคะนองบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคกลางขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยขณะที่ภาคใต้ทั้งสองมีเมฆเป็นส่วนมากมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนจัดมีฝนฟ้าคะนองเช่นกัน พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่วันันต,ต้เวลา6นาฬิกาวันนี้ถึง6นาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าขนองร้อยละ20ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาแพร่และตากอุณหภูมิต่ำสุดส2อุณหภูมิต่ำสุด19ถึง25องศา อุณหภูมิสูงสุด35 4 0ถึง40องศาลมใต้ความเร็ว10 2ถึง20กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์อุณหภูมิต่ำสุด24 2 6ถึง26องศาอุณหภูมิสูงสุด32 3 5ถึง35องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว1 0ถึง20กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางมีฝนฟ้าขนองร้อยละ10ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรีการจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด2 4ถึง27องศาอุณหภูมิสูงสุด3 2องถึง35องศาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว1 0ถึง20กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด25-28องศาอุณหภูมิสูงสุด33-34องศาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว15-30กิโลเมตรต่อชั่วโมองทะเลมีคลื่นสูงปริมาณ1เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ1เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนาราธิวาสวุณหภูมิต่ําสุด23-28องศาอุณหภูมิสูงสุด32-36องศาลมตะวันออกความเร็ว15-35กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง1-2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณตรังและสตูลอุณหภูมิสูงสุดอุณหภูมิต่ำสุด24-28องศาอุณหภูมิสูงสุด35-38องศาลมตะวันออกความเร็ว15-30กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตร ห่างฝั่งคื่นสูงมากกว่า1เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าขนองร้อยละ10ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด27-28องศาอุณหภูมิสูงสุด32-33องศาลมใต้ความเร็ว10-20กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างไรก็ตามนะคะแม่บุ๋มก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดน,นะคะที่ไม่อยากพลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆนะคะแม่บุ๋มก็ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องสวัสดีค่ะ